สวัสดี สวัสดี เอฟ วี มนุษย์ครับผม มาครับวันนี้นะเจอกับพี่ไม้อีกเช่นเคยนะครับสถานที่วันนี้โอ้โห สวยงามมากนะครับ เช่นเคยนะวันนี้พี่ไม้ก็ออกมา test ลำนะครับนะเป็นการ test ก่อนส่งนะครับ มีน้องๆนะครับสอบถามพี่ไม้เข้ามานะครับเรื่องเกี่ยวกับการประกอบลำนะครับว่าพี่ไม้มีรูปแบบของลำเนี่ยแบบไหนบ้างนะครับก็จะถามพี่ไม้ว่าพี่ไม้ครับมีลำมือสองไหมนะพี่ไม้บอกว่ามีครับแล้วน้องๆก็บอกว่าขอดูหน่อยครับมีรุ่นไหนยังไงบ้างนะครับพี่ไม้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่า ลำมือสองของพี่ไม้เนี่ยคือพี่ไม้ไม่ได้ประกอบเอาไว้แบบเป็นลำนะครับพี่ไม้จะไล่ซื้ออุปกรณ์เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ สำหรับน้องๆนะครับหรือใครที่ต้องการจะได้ลำเนี่ยในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปเพื่อที่จะไปฝึกซ้อมนะครับอาจจะมีการร่วงหล่นชนนะครับก็อยากจะให้ save cost นะครับแต่พี่ไม้แนะนำนะถ้าใครที่พอที่จะมีงบประมาณนะครับสามารถที่จะซื้อใหม่ได้ทุกชิ้นนะครับพี่ไม้แนะนำนะเพราะว่ามันจะมีความปลอดภัยมากกว่าเสถียรภาพกว่านะครับการบินก็ทำให้เราบินได้ลื่นไหลกว่าบินได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็บินได้ปลอดภัยขึ้นนะครับรวมถึงเวลาที่พี่ไม้ set up เนี่ยมันก็จะใช้เวลาน้อยมากนะในการที่พี่ไม้จะประกอบหนึ่งลำนะครับพี่ไม้ใช้เวลาในการประกอบเนี่ยประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเป็นลำใหม่นะแล้วพี่ไม้ก็สามารถที่จะไป test ปรับจูนไม่เกินหนึ่งวันก็ส่งให้น้องได้เลยแต่ถ้าเป็นลำมือสองนะครับมันอาจจะต้อง test แล้ว test อีกนะครับในบางครั้งนะครับที่พี่ไม้ test แล้วพี่ไม้รู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับพี่ไม้ก็ต้องกลับไปนะที่ shop นะครับเพื่อที่จะแก้ไขนะครับเวลาที่พี่ไม้ test แต่ละครั้งเนี่ยพี่ไม้ก็ต้องเดินทางออกมานะครับซึ่งใช้เวลานานพอสมควรนะครับการที่ไปไปกลับๆนะครับมันก็จะทำให้เสียเวลานะครับในการที่จะทำลำนั้นให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่มีกำลังนะครับในการที่จะซื้ออุปกรณ์ชิ้นใหม่ได้พี่ไม้แนะนำนะครับเพื่อให้เราได้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะ เอาล่ะมาดูลำนี้กันนะครับลำนี้นะครับก็เป็นลำมือสองนะครับอ่าดูนะราคามือสองแต่ก็เหมือนได้ของใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์ที่เป็นมือสองนะครับนั่นก็คือมอเตอร์นะครับแต่พี่ไม้ก็พันขดลวดให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของแบริ่งลูกปืนให้ใหม่นะครับมันก็จะเหมือนใหม่แล้วครับเงียบนิ่งเลยนะ เอฟ ซี นะครับเป็น เอฟ เจ็ดสองสอง นะครับของ FOXEER นะครับส่วน อี เอส ซี นะครับเป็น X-Rotor นะครับหกสิบ แอมป์นะครับซึ่งเวลาที่ผสมกันแล้วเนี่ยนะครับมันดูมันก็ดูไม่ออกหรอกนะว่ามันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับอ่าแต่ราคามันก็จะ save ลงไปได้แต่ก็เหมือนที่พี่ไม้บอกแหละว่าการที่เราใช้ของมือสองเนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับในระดับหนึ่งนะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนใหม่นะครับพี่ไม้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นมอเตอร์อย่างเงี้ยนะครับมันมีทั้งสี่ลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะไม่เหมือนกันทั้งสี่ลูกนะครับบางลูกมันอาจจะมีหนืดบ้างบางลูกมันอาจจะมีเสียงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี อี เอส ซี ก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ไม้จะพยายามนะครับให้ใช้ เอฟ ซี และ อี เอส ซี ใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ได้ของที่มันชัวร์แล้วก็มั่นใจนะครับแต่ในส่วนของเฟรมมอเตอร์นะครับ อ่ารวมถึง โอ สาม Air Unit นะหรือว่า Air Unit ตัวหนึ่งนะครับ Vista นะครับพวกนี้อาจจะใช้มือสองได้เพราะว่ามัน test กันได้นะมันเช็คแล้วมันจะรู้เลยนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันมีปัญหาหรือไม่นะครับแต่เหมือน อี เอส ซี อย่างเงี้ยมันมันมองยากนะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ออกอาการในทุกครั้งที่บินนะในการประกอบลำนะครับน้องๆจะซื้ออะไหล่นะครับจากช็อปของพี่ไม้ทุกชิ้นก็ได้นะครับหรือว่าบางคนนะครับอาจจะสั่งซื้อจากที่อื่นมาซื้อออนไลน์มานะครับหรือใครที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็สามารถที่จะส่งมาให้พี่ไม้ประกอบได้นะครับพี่ไม้คิดค่าประกอบลำนะ สองพัน บาทนะครับหนึ่งลำนะครับนะใน สองพัน บาทนี้นะครับสิ่งที่น้องๆจะได้รับนะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับได้รับลำอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับตามสเปคหรือว่าตามความต้องการของน้องนะครับอ่าแต่ก่อนที่พี่ไม้จะส่งนะครับพี่ไม้จะส่งคลิปให้เนี่ยอย่างน้อยคือสามคลิปนะครับสามคลิปนะครับคลิปที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือคลิปวิธีการ binding นะครับกับอุปกรณ์ที่น้องใช้กับรีโมทที่น้องใช้นะครับว่าเวลาที่น้องรับอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยน้องจะ binding ยังไงนะครับสองนะครับคือคลิปวิธีการใช้งานวิทยุหรือรีโมทนะครับอย่างละเอียดนะครับทุกฟังก์ชันนะครับทุกเมนูที่จำเป็นต้องใช้นะครับพี่ไม้จะทำคลิปแล้วก็ส่งไปให้นะครับส่วนคลิปที่สามนะครับนั่นก็คือคลิป test บินแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งพี่ไม้ก็จะออกมาหาสถานที่แบบนี้นะพี่ไม้จะ test ให้หมดนะครับทุกแกนนะครับทั้งคันเร่งอัตราเร่งความเร็วนะครับนะแกน yaw แกน pitch แกน roll นะครับตีลังกา flip ทั้งหมดนะครับพี่ไม้จะ test ให้อย่างเต็มพิกัดนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าโดรนที่ผลิตไปแล้วที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับในราคา สองพัน บาทนี้นะครับนะพี่ไม้ก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างสูงนะ แต่พี่ไม้ก็เต็มที่นะครับในการที่จะ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องลำนะครับหรือคู่มือการใช้งานนะ ที่เวลาน้องๆได้รับลำไปแล้วเนี่ยพี่ไม้มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าภายใน สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีน้องจะต้องได้บินมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม้ทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดทุกขั้นตอนส่งให้ทุกคนทุกลำนะครับรวมถึงคลิปการ test บินนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับในการที่พี่ไม้ออกมาบินนะมันไม่ใช่ประสบความสำเร็จทุกครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยมันมีร่วงมีหล่นนะครับเอาง่ายๆแค่แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะเวลาที่พี่ไม้ร่วงแล้วแบตมันเสื่อมหรือเสียไปสักเซลล์นะเวลาที่มันกระแทกเนี่ย ก้อนใหม่นะครับและไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะว่าพี่ไม้ต้อง test จนชัวร์พี่ไม้อยากให้น้องเนี่ยได้โดรนที่มันมีคุณภาพที่สุดนะครับไม่ใช่ไปบินแล้วมีปัญหานะพี่ไม้เน้นนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะทั้งของตัวน้องเองนะทั้งบุคคลอื่นแล้วก็อุปกรณ์ของน้องด้วยนะครับดังนั้นพี่ไม้จึงต้องขอคิดที่เรทราคานี้นะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการที่จะประหยัดงบประมาณมากกว่านี้นะครับพี่ไม้ก็แนะนำว่าอาจจะลองทำด้วยตัวเองนะพี่ไม้ยินดีนะครับที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ สอบถามพี่ไม้ได้ทุกเรื่องนะครับพี่ไม้อาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะครับก็ต้องเข้าใจพี่ไม้ด้วยนะแต่พี่ไม้ไล่ตอบทุกคนอย่างแน่นอนนะครับหรืออาจจะลองหาพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆน้องนะแล้วสามารถที่จะทำให้กับน้องได้นะครับร้านที่รับประกอบนะครับพี่ไม้คิดว่าก็น่าจะมีอยู่หลายที่นะครับน้องๆลองหาตัวเลือกอื่นดูก่อนนะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยหาไม่ได้นะครับหรือต้องการจะให้พี่ไม้ทำจริงๆเนี่ยพี่ไม้ก็ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะดูแลให้กับน้องนะครับและไม่ว่าจะเป็นทั้งของมือหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์มือสองนะหรือมือสองบางชิ้นนะครับพี่ไม้ก็รับประกันให้นะครับเจ็ดวันนะครับหลังจากที่น้องได้รับลำไปแล้วนะครับน้องสามารถเทสอัดบินได้เต็มที่เลยนะครับถ้ามีปัญหาด้วยตัวอุปกรณ์ของมันเองนะครับพี่ไม้ยินดีที่จะเปลี่ยนใหม่ให้ทุกชิ้นนะครับแล้วก็แก้ไขให้ในทุกๆเรื่องนะครับที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับส่วนถ้านะครับมันเกิดร่วงหล่นชนนะครับจากน้องๆจากผู้บินนะครับหรือว่า Pilot Error นะครับก็ค่อยมาว่ากันนะครับว่าเราจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ ลำร่วงหล่นชนนะครับไม่ว่ามันจะหล่นด้วยตัวของมันเองอุปกรณ์มันเสียหายมีปัญหานะครับหรือว่าน้องๆบินไปร่วงไปหล่นนะครับนะบางครั้งเนี่ยเราซ้อมเราฝึกนะครับมันก็เรื่องหล่นชนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับพี่ไม้ก็ยินดีนะครับสามารถที่จะส่งมาให้พี่ไม้เนี่ยช่วยดูแลให้ได้นะครับหรือว่ามาเช็คระบบนะครับจุดไหนที่สามารถซ่อมแซมได้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนจุดไหนที่มันหนักจนเกินไปนะครับที่จะต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันเป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆไปนะ แล้วก็ใครนะครับที่ต้องการจะอัปเกรดอุปกรณ์นะบางคนนะครับอาจจะมีลำเก่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะทำให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าให้มันตอบโจทย์นะครับพี่ไม้ก็ยินดีนะครับสามารถที่จะปรึกษากันก่อนได้นะครับส่งมาให้พี่ไม้อัปเกรดกันได้นะครับพี่ไม้นะครับจะรับทำเฉพาะระบบดิจิตอลนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าไม่ทันจริงๆนะครับนะในส่วนของอนาล็อกเนี่ยน้องๆอาจจะต้องลอง search ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าที่ไหนที่พอจะรับทำกันได้บ้างนะครับส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของลำดิจิตอลนะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับทักเข้ามายัง shop ของพี่ไม้ได้เลยนะครับแต่ใครที่บินลำอนาล็อกนะครับหรือว่าน้องๆที่เข้ามาใหม่นะไม่ว่าจะมีลำอะไรนะครับถ้ามันมีปัญหานะครับพี่ไม้ก็แนะนำเลยนะครับนะว่าไปโพสต์ลงในกลุ่มเลยนะครับโดรนมือใหม่ and FPV นะครับในเบื้องต้นเนี่ยพี่ไม้คิดว่าน้องๆก็ควรที่จะมีความรู้สักในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นควรที่จะศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะครับการที่เราไปโพสต์ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะมีคนที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์เนี่ยเขาจะมาแชร์ให้กับน้องๆนะครับพี่ไม้คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะช่วยกันแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับโอเคคร่าวๆนะประมาณนี้นะครับวันนี้นะที่พี่ไม้ออกมานะครับก็พี่ไม้มา test ลำนะครับก่อนที่จะส่งนะครับอ่าให้กับนักเรียนพี่ไม้นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะ test กันก่อนนะครับ test ก่อนส่งบรรจงทุกลำนะครับมาลุยกันนะครับว่าลูมิเนียลำนี้นะครับจะบินออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ ลำนะครับที่พี่ไม้ set up ไปให้นะครับพี่ไม้จะทำสายแบตเตอรี่สั้นแบบนี้ทุกลำนะครับพี่ไม้จะไม่ปล่อยให้ยาวขึ้นมานะครับเวลาที่เราบินแล้วก็ไปเฉี่ยวชนกิ่งไม้ต้นไม้นะส่วนมากเนี่ยสายมันจะหลุดนะครับถ้าสายยาวนะ น้องๆมือใหม่อาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเสียบไปเหอะมันไม่หลุดมันแน่นนะครับ มันหลุดนะมันไม่ใช่ว่าแน่นนะเราเสียบเข้าไปเนี่ยเราคิดว่าแน่นนะครับแต่เวลาที่มันชนนะมันหลุดได้ง่ายเลยนะครับดังนั้นพี่ไม้จะใส่สายเนี่ยให้สั้นเพื่อที่จะให้สามารถรัดทับสายได้นะครับเดี๋ยวพี่ไม้จะรัดให้ดูนะ ในการรัดนะครับจะรัดหนึ่งเส้นหรือสองเส้นก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการบินนะครับ ถ้าน้องๆฝึกบินอย่างจริงจังนะครับพี่ไม้แนะนำเลยนะให้รัดสองเส้นเดี๋ยวพี่ไม้เอาให้ดูนะ นี่ถ้าลำที่พี่ไม้ใช้ซ้อมนะครับพี่ไม้จะรัดสองเส้นแบบนี้ดูนะ เห็นไหม นี่ลำที่พี่ไม้ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับพี่ไม้จะรัดคู่แบบนี้เลยนะครับรัดแบตหนึ่งเส้นนะแล้วก็รัดทับสายเนี่ยอีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ ป้องกันการหลุดนะ เอาล่ะแต่สำหรับใครที่ใช้สายเส้นเดียวนะครับดูนะวิธีการนะครับเราใส่แบตนะครับเราจะใส่แบบนี้ก็ได้หรือใส่แบบนี้ก็ได้แต่ต้องระวังนะครับสาย balance นะอย่าให้สาย balance เนี่ยมันร่วงลงมาข้างล่างนะครับดังนั้นพี่ไม้อาจจะแนะนำว่าลองรัดแบบนี้ดูก่อนดูนะครับวิธีการนะเสียบใช่ไหม แล้วก็แบตเตอรี่ตั้งนะครับ นะตั้งแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับสมมุติว่าเราจะตั้งแบบนี้นะ เราก็เอา cable strap นะรัดแบบนี้ โอเคไหม แบบนี้คือโอกาสหลุดน้อยมาก นะต้องชนแบบอย่างแรงมากๆนะถึงมันจะหลุดนะ อ่าต่างกันนะครับถ้าสมมุติว่า สายออกมาข้างหลังนะแล้วเราก็ทำโผล่มาแบบนี้ จุดตรงนี้แหละนะมันจะเป็นจุดที่ไปโดนกิ่งไม้เกี่ยวแล้วหลุดนะครับ โอเคไหมนะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ รัดทับไปเลยนะ นะรัดแบบนี้รัดทับไปเลยนะ นะ ส่วนใครจะให้ลงล่างต่ำหน่อยสูงหน่อยก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แบบนี้นะไม่หลุดแน่นอนนะครับมาครับ test ลำกันดูอาการนะ เดี๋ยวพี่ไม้จะ test ให้ทุกอาการนะครับลำนี้นะครับเน้นบิน เดินทางด้วยฟรีสไตล์ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เน้นที่จะ ฟรีสไตล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่ไม้ record โอเค arm ลำนะ นิ่งนะ แบต ยี่สิบสี่จุดห้า นิ่งมาก พี่ไม้จะชูดเบาๆนะ อาการดีเสียงดี ดูเรื่องของ speed นะ สบายมากนะครับ ตอนนี้พี่ไม้ใช้ใบเป็น สี่เก้าสามสี่ นะครับ ถ้าอยากให้แรงกว่านี้ก็ใช้ใบห้านะ หรือ ห้าจุดหนึ่ง นะ flip นะครับ สบาย test ให้ทุกแกนนะ เอาล่ะ ดูนะครับ อัตราเร่งอีกครั้งนะ พี่ไม้จะ loop กลับหลังใบนะ ดูให้ดีนะ หายนะ flip S นะ roll roll ซ้าย flip front flip นะ back flip นะ ดู power loop นะ พี่ไม้ loop วงเล็กๆนะ เล็กๆนะ loop นะ loop ใหญ่นะ Invert yaw spin โอเค สวยงามนะ ครบทุกแกนนะครับ บินช้า Cinematic นะ ดูนะ บินช้า Cinematic นะครับ ช้าช้าไหลๆ ได้หมดนะ ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่คนบินเลยนะ จะบินช้าหรือบินเร็วนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ โดรนมันอัตราเร่งมันดีนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะบินช้าเราก็ดัน stick เบาๆนะ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ สัญญาณไม่มีปัญหาครับ เต็มทุกขีดนะ สามนาทีโดยประมาณนะครับ พี่ไม้ลงนะ ถือว่าปลอดภัยดีมากนะครับ นิ่งนะครับ อาการนิ่งมากนะครับ บินดีมากเลย smooth มากนะครับ ดูนะ ก็ต้องไปฝึกนะครับ จะบินลัดบินเลาะนะครับ บิน cinematic นะครับ หรือมีฟรีสไตล์บ้างนะ แล้วแต่เลย เอาล่ะ ลงจอดครับ สามนาทีนิดๆ สามนาทีครึ่งนะ อาการดีครับ สวยงาม มาดูความร้อน แบตเตอรี่นะ เสียบแบบนี้นะ เหมือนที่พี่ไม้บอกนะครับ ลำลงจอดแล้วก็รีบถอดเลยนะครับ แบตนะครับ อันดับแรก จะมี buzzer อยู่ด้านใต้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันดังก่อน เดี๋ยวพี่ไม้จะบอกวิธีการปิดนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเราสามารถปิดได้เลยนะ ถ้าเราไม่อยากจะให้มันร้องนะ เรากดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับ สามวินะ มันก็จะไฟสีแดงจะดับนะครับ แต่ตอนนี้พี่ไม้จะให้ test ก่อนว่าเดี๋ยวมันจะร้องนะ ในกรณีที่มันไปร่วงหล่นในป่าแล้วสายแบตเตอรี่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยเราสามารถเปิดเปิดฟังก์ชันที่รีโมทได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่ไม้จะมีคลิปวิธีการใช้งานส่งไปให้ต่างหากนะครับ อ่า ว่าฟังก์ชันตัวไหนทำยังไงกดปุ่มอะไรเพื่อที่จะหน้าที่การทำงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะ ร้องแล้ว เห็นไหมมันก็จะร้องแบบนี้เป็นชั่วโมงนะครับ เวลาที่ร่วงหล่นนะครับ เราจะหาเจอนะ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่า สายมันไม่หลุดนะครับ แล้วเราใช้รีโมทเนี่ยนะ มันจะร้องอีกแบบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม้จะให้ลองฟังดู อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอให้มันซิงค์กันก่อน เมื่อสักครู่ตีดตีดห่างๆนะครับ มันตีดในกรณีที่แบตเตอรี่สายหลุดนะครับ แต่ถ้าสมมุติตอนนี้เราร่วงอยู่ในป่าบนต้นไม้ แล้วสายแบตเตอรี่ไม่หลุดนะ เราปรับรีโมทนะครับนะ ออกหนึ่งนะ มาที่สวิตช์สอง มันจะร้องแบบนี้ ซึ่งก็จะทำให้เราหาได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า แต่ในกรณีที่แบตเตอรี่มันหลุดนะ มันจะร้องแบบห่างๆ เพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ในตัวมันมันเล็กมากนะ ถ้ามันร้องแบบเมื่อกี้มันอาจจะร้องได้แค่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วมันก็แบตหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันร้องแบบห่างๆนะ มันจะร้องได้เป็นชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราไปหาเนี่ยเราก็ต้องมีสมาธิในการหาด้วยนะ เอาละเดี๋ยวค่อยฟังนะ เดี๋ยวค่อยฟังนะ อีกแป๊บหนึ่งมันถึงจะร้องนะครับ ลืมเลย มอเตอร์นะครับ สบายมากนะ มอเตอร์นี่คือ เย็นฉ่ำนะครับ ลงมานี่คือแบบ ไม่ไม่มีความอุ่นความอุ่นก็ไม่มีเลยนะ เนี่ยร้องแล้วนะ กดตรงนี้นะค้างไว้นะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรียบร้อยก็คือเป็นการปิด ถ้าเราไม่อยากจะให้ร้องถอดแบตเตอรี่แล้วก็กดค้างไว้เลยนะครับ ทุกครั้งนะครับพี่ไม้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับลำมือสองของพี่ไม้เนี่ยไม่ใช่ลำที่มีอยู่แล้วนะครับพี่ไม้จะขึ้นให้ใหม่ทุกครั้งเสมอ เพื่อให้ตรงวัตถุประสงค์นะครับ ของผู้บินนะครับว่าต้องการอย่างไร แต่อุปกรณ์เนี่ยพี่ไม้จะมีอุปกรณ์มือสองเนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกชิ้นนะ เช็คกันเป็นครั้งเป็นรอบไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไม้จะพยายามใส่ให้เพื่อที่จะให้ลด cost ค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะวันนี้นะครับก็ถือว่า เอส เอฟ Safe Flight ปลอดภัยนะครับกับลำนี้นะลำมือสองนะครับแต่สภาพคือเหมือนใหม่มากนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองของใหม่ของเก่าลำซ่อมนะครับ พี่ไม้จะ test นะครับอย่างเต็มระบบนะครับก่อนส่งแน่นอนนะครับ เพื่อให้น้องๆนะได้นำลำที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ แล้วก็มั่นใจที่สุดในการบินนะครับ ได้ไปใช้งานกันนะครับ โอเคครับ เจอกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผมโย่